มันต้องเสี่ยงเนาะมันต้องเสี่ยงมันต้องเสี่ยงเนาะมันต้องเสี่ยงลุ้นลองดูว่าอาจจะเข้ารอบสามได้ ด้วยอะไรก็ไม่รู้หนูไม่รู้ว่า ความรู้สึกมันเหมือนแบบ สู้อเมริกาได้ บัลแกเรียได้เยอรมันก็ห้ามประมาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะบัลแกเรียก็สู้ได้คือห้ามประมาทแต่ว่าที่จะต้องไฟท์จริงๆคืออเมริกา เพราะยังไงเราต้องไปเจอเขาอยู่แล้วไม่รู้ว่าใครจะมาลำดับที่เท่าไหร่แหละแต่เราต้องเจอเขาฝั่งนู้นนะสี่ทีมแน่นอนเราเจออยู่แล้ว หนูก็ไม่ได้มองถึงลำดับว่าใครเป็นที่หนึ่งของสายที่สองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเจอเขาหมด
ตารางการแข่งขันรอบที่สองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ชัดเจนแล้วด้วยนะคะว่าไทยจะเจอกับทีมไหนบ้างไทยเข้าไปอยู่ในโพเดียมรอบที่สองแล้วเป็นที่เรียบร้อยการแข่งขันในรอบแรกนะคะยังเหลือการแข่งขันอีกสามแมตช์ของกลุ่มอื่นนะคะแต่กลุ่ม
แต่
B ของไทยแข่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะการแข่งขันของกลุ่ม B และกลุ่ม C เรียบร้อยหมดแล้วนะคะเหลือแค่การแข่งขันกลุ่ม A และกลุ่ม D ที่ยังเหลือแมตช์การแข่งขันอีกและการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะคะได้กำหนดไว้แล้วตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าใครนะคะเข้ารอบสองได้แต่ละกลุ่มไหนบ้างจะไปเจอกันถูกกำหนดไว้แล้วนั่นก็คือกลุ่ม A จะไปเจอกับกลุ่ม D และกลุ่ม B จะไปเจอกับกลุ่ม C นะคะดังนั้นนะคะเราจะต้องเจอกับกลุ่ม C เป็นที่แน่นอนและกลุ่ม C มีใครบ้างที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะต้องเจอสี่อันดับที่ดีที่สุดของกลุ่ม C นะคะนั่นก็คืออันดับที่หนึ่งทีมชาติเซอร์เบียค่ะอันดับที่สองสหรัฐอเมริกาอันดับที่สามแคนาดาและอันดับที่สี่เยอรมนีดังนั้นนะคะกลุ่ม B ถูกไขว้สายให้ไปแข่งกับกลุ่ม C ไทยจะต้องเจอกับเซอร์เบียสหรัฐแคนาดาและเยอรมนีนะคะส่วนบัลแกเรียนะคะกับคาซัคสถานได้ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างหนักมากโดยเฉพาะสหรัฐเซอร์เบียแต่ถ้าพูดตรงนะการเข้ารอบสองได้ก็หนักทุกทีมแหละค่ะแต่ต้นคลิปเลยนะคะที่แอดลงไปเมื่อกี้ทุกคนย้อนกลับไปฟังได้ชมพู่นะคะพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตของเราและเป็นกัปตันทีมและถือว่ามือเซตเป็นหัวใจสำคัญของการแข่งขันวอลเลย์บอลได้กล่าวว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยน่าจะสู้สหรัฐได้ทั้งนี้นะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะแข่งขันแบบพบกันหมดเลยนะคะไทยเจอกับเซอร์เบียไทยเจอกับสหรัฐไทยเจอกับแคนาดาและไทยเจอกับเยอรมนีแต่ไม่เจอกับทีมเดิมนะคะที่พบกันแล้วอย่างเช่นสายเดียวกับกลุ่มเราไม่เจอกันแล้วตารางการแข่งขันวันเวลาออกมาชัดเจนแล้วนะคะจำง่ายมากไทยนะคะจะแข่งขันกับทุกทีมเวลาสองทุ่มตรงทุกคนไปฟังตารางการแข่งขันที่ชัดเจนกันค่ะวันแรกนะคะนัดแรกของการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบที่สองวันอังคารที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านัดแรกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดาเวลาถ่ายทอดสดนะคะสองทุ่มตรงนัดที่สองต่อเนื่องเลยค่ะวันพุธที่ห้าตุลาคมสองพัน ห้าร้อยสิบห้า ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเยอรมนี ถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มตรง นัดที่สาม ทีมชาติไทยมีเวลาพักหนึ่งวันนะคะ เริ่มต้นแข่งนัดที่สาม วันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นัดที่สาม ไทยพบกับทีมชาติเซอร์เบียค่ะ ถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มตรง และนัดที่สี่ นัดสุดท้ายของรอบที่สอง วันรุ่งขึ้นเลยค่ะ วันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ทีมชาติไทยพบกับสหรัฐอเมริกาค่ะ ถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มตรง ดังนั้นนะคะ ทุกคนจำง่ายๆเลยนะคะ ไทยจะแข่งวันที่ สี่ ห้า เจ็ด แปด ถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มตรงเหมือนกันทุกนัด การแข่งขันในรอบที่สองนะคะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะต้องย้ายเมืองการแข่งขัน แต่เดิมนะคะ ณ ตอนนี้ไทยแข่งขันที่เมืองกดันส์นะคะ ประเทศโปแลนด์ ย้ายเมืองไปแข่งขันที่เมืองบูชประเทศโปแลนด์นะคะ ทั้งนี้นะคะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะต้องนั่งรถบัสนะคะ ไปแข่งขันโดยการย้ายเมืองไปแข่งที่เมืองวูชประเทศโปแลนด์นะคะ ใช้เวลานั่งรถนะคะ การเดินทางอ่ะห้าชั่วโมง อันนี้ก็ไม่นับรวมเวลาที่จะแบบกินข้าวตื่นนอนมา แล้วก็จะต้องมีการเตรียมตัวนะคะ ก็น่าจะใช้เวลาร่วมวันเลยค่ะ ก็ถือว่านะคะมีเวลาไม่มากที่ทีมชาติไทยนะคะ จะใช้เวลาฝึกซ้อมฟื้นฟูร่างกายและปรับเกมแก้เกม ดูศึกษาเกมของทีมแคนาดา ที่สาวไทยจะต้องแข่งเป็นนัดแรกในวันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ และแข่งต่อเนื่องเลยในวันรุ่งขึ้นคือไทยเจอกับเยอรมนีเลยนะคะ ในวันที่ ห้า ตุลาคม ถือว่าเป็นงานที่หนักมาก และการแข่งรอบสองก็เชื่อว่าทุกคนจะยิ่งแบบทำผลงานได้ดีมากๆ เพื่อจะเข้าสู่รอบที่สามอะค่ะ ทุกทีมจะต้องแบบศึกษาเกมของคู่ต่อสู้มาเป็นอย่างดี และทุกคนรู้ไหมคะ พรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันทีมนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่เราแข่งกับโดมินิกันมาเมื่อไม่นานนี้ค่ะ พรพรรณได้สัมภาษณ์ว่าที่จริงอะเพื่อนๆในทีมนะคะ มีบางคนที่ไม่ไหวแล้วคือร่างกายอ่อนล้ามาก แต่ก็พยายามที่จะลงสู้เพื่อช่วยกันและกันนะคะ พอได้ยินคำนี้นะคะ ที่พรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันทีมพูดก็รู้สึกว่าโอ้โห มันก็น่าจะหนักมากจริงๆ แล้วดูดิในรอบที่สองต้องมาเจอกับทีมที่หนักๆอีก แล้วเวลาพักก็มีน้อยและแข่งติดต่อกันอีก ก็เอาใจช่วยค่ะทุกคน พวกเราต้องส่งกำลังใจช่วยทัพนักตบลูกยางสาวไทยให้พวกเขาทำผลงานออกมาได้อย่างเต็มที่ ขอให้ร่างกายนะคะ การปรับสภาพร่างกายอีกในการไปอีกเมืองนึง แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหามาก ขอให้ทุกอย่างฟื้นฟูขึ้นมาได้เร็วนะคะ เพราะที่สำคัญเราก็ดีอยู่อย่างค่ะ มีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาทีมนักวิทยาศาสตร์การกีฬาติดตามไปด้วยตลอดเวลา ดังนั้นเรามาสรุปกันเลยค่ะ ตารางการแข่งขันในรอบที่สองนะคะ ไทยต้องเจอกับเซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเยอรมนีนะคะ นัดแรกนะคะ ไทยจะเจอกับแคนาดานะคะ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มตรงนะคะ นัดที่สองไทยจะเจอกับเยอรมนีวันที่ห้าตุลาคมถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มตรงนะคะนัดที่สามมีเวลาพักหนึ่งวันนะคะนัดที่สามวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะไทยจะเจอกับเซอร์เบียถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มตรงค่ะและนัดสุดท้ายนะคะวันที่แปดตุลาคมเลยไทยจะเจอกับสหรัฐอเมริกานะคะถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มตรงจำง่ายๆนะคะไทยจะเจอกับคู่แข่งวันที่สี่วันที่ห้าวันที่เจ็ดวันที่แปดเวลา สองทุ่มตรงนะคะถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ยี่สิบสามและทาง YouTube เหมือนเดิมเลยค่ะทั้งนี้นะคะทาง Workpoint อาจจะถ่ายก่อนเวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะเริ่ม หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า ประมาณนี้การแข่งขันรอบที่สองถือว่าสำคัญมากนะคะเพราะไทยทำผลงานต้องเรียกว่าดีมากในรอบแรกถ้ารอบที่สองไทยฟอร์มดีทุกอย่างดีหมดโอ้โหอันดับต่างๆคะแนนต่างๆสูงขึ้นแน่นอนก็ยังพูดประโยคเดิมได้นะคะว่านักกีฬามีความหวังที่จะชนะทีมต่างๆได้แฟนๆวอลเลย์บอลก็มีความหวังไปพร้อมๆกับนักกีฬาได้เต็มที่เลยเพราะแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยแหละค่ะมีความหวังไปกับนักกีฬาและทำให้การส่งกำลังใจการส่งแรงเชียร์ไปถึงนักกีฬาให้พวกเขาได้รับรู้สิ่งที่ดีๆแบบนี้จากแฟนๆวอลเลย์บอลมันถึงทำให้พวกเขาทำผลงานออกมาได้ดีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยถือเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ส่งแรงเชียร์ส่งกำลังใจไปให้นักกีฬาทำผลงานได้เต็มที่แบบนี้เพราะนักกีฬาทุกคนก็พูดทุกคนเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขอกำลังใจจากแฟนๆชาวไทยขอกำลังใจจากแฟนๆทั่วประเทศนะคะให้ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ไปให้พวกเธอแอดเชื่อว่านักกีฬานะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยรับรู้ถึงความหวังดีที่แฟนๆวอลเลย์บอลส่งไปถึงพวกเธอนะคะถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันรอบที่สองศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนี้ด้วยค่ะ